อยากผอมลงใช่ไหมให้เลิกพูดสองคำนี้นะครับ หลายคนมักจะใช้คำพูดที่ทำให้ตัวเองเนี่ยพลังหมดพอพลังหมดปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันยากการคุมอาหารมันยากนะครับคำแรกเลยที่ผมบอกเลยว่าคุณต้องเลิกพูดเลยคำแรกนั้นคือ จะพยายาม เวลาคุณใช้คำว่าจะพยายามเนี่ยในใจของคุณหรือสมองคุณเนี่ยมันจะบอกว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้ไหมสังเกตไหมเสียงในสมองมันเริ่มแล้วว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้ไหมถ้าคุณใช้คำว่าจะพยายามเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะล้มเหลวแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับถ้าเราเผื่อโอกาสให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถลดความอ้วนได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเช่นเพื่อนชวนนะครับหรือว่าบางทีมีงานเลี้ยงบ่อยๆไม่กล้าปฏิเสธผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามนะครับหรือว่าคุณอาจจะมีข้อแก้ตัวพวกจำพวกว่าไม่มีเวลาหรือประมาณนี้นะครับคำว่าจะพยายามเนี่ยมันจะทำให้สมองคุณขุดนะครับเหตุผลบางอย่างนะครับทำให้อนาคตคุณล้มเหลวไปตามคำเลยดังนั้นจงเลิกพูดคำว่าจะพยายามซะนะครับคำที่สองนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าคุณควรจะต้องเลิกใช้ไปเลยตลอดชีวิตไม่ใช่เฉพาะเรื่องลดความอ้วนอย่างเดียวนะครับทุกเรื่องเลยคำนั้นคือคำว่ายากเวลาคุณพูดว่าเฮ้ยการลดความอ้วนมันยากคุณกำลังจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาเพื่อนคุณพ่อแม่คุณหรือตัวคุณเองพยายามแล้วแล้วมันไม่ work แล้วคุณก็บอกว่ามันยากผมบอกว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้นะครับไม่มีคำว่ายากหรอกมีแต่คำว่ายังไม่รู้เทคนิคบางอย่างก็เท่านั้นเองอย่างเช่นนะครับหลายคนนะสงสัยมาเลยว่าตัวเองเนี่ยลดความอ้วนมาเป็นสิบปีเลยผมมีเพื่อนๆหลายคนเยอะมากเลยที่ลดความอ้วนมาห้าปีสิบปีแล้วไม่เคยได้ผลเลยแต่แปลกมากเลยแค่มาฟังผมใน YouTube ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team นะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวิธีการของหมอทีมมันง่ายจังเลยแล้วเขาก็ลองทำดูแล้วเขาก็ลดความอ้วนได้คำถามก็คือจริงๆแล้วว่าวิธีการลดความอ้วนทุกสูตรบนโลกใบนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับออกกำลังกายคุมอาหารแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะฝังนะครับเข้าไปใน YouTube ที่ผมให้ความรู้เกี่ยวกับลดความอ้วนผมจะบอกว่าทุกครั้งมันง่ายๆสบายๆพอคนรู้สึกว่าวิธีการที่ผมบอกเนี่ยมันง่ายเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่มีแรงต้านอะไรที่จะทำให้เขาเนี่ยลดความอ้วนไม่ได้ดังนั้นผมบอกได้เลยครับตัดคำว่ายากออกไปเลยครับคำว่ายากสำหรับผมคือแปลอีกคำหนึ่งก็คือเป็นอัมพาตก็คือแบบรู้สึกว่ามันทำไม่ได้เลยอะดังนั้นตัดคำว่ายากออกก็คือคุณก็จะเหลือแต่คำว่าผอมแน่นอนนะครับดังนั้นผมให้กำลังใจนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวเคยโยโย่มากี่รอบเคยผอมแล้วกลับมาอ้วนกี่รอบก็ตามครั้งนี้จะเป็นการลดความอ้วนครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่เคยฟังผมมาก่อนเลยนะครับแล้วคุณฟังผมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามคุณพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายแค่คำนี้ครับคำว่าหลอกร่างกายนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณยนใน Facebook หรือในทีมงานผมเนี่ยเขาส่งลิงก์ให้แล้วคุณไปดูนะครับผมจะมีเทคนิคในการปรับจูน mindset บางอย่างที่ทำให้การลดความอ้วนของคุณเนี่ยมันง่ายนะครับพิมพ์มาเลยครับคำว่าหลอกร่างกายแล้วรอลิงก์จากทีมงานผมไม่เกินสามชั่วโมงครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับกับหมอทีม Doctor Team นะครับจะมีเทคนิคเจ๋งๆมาบอกเล่าเรื่องสุขภาพและ mindset ต่างๆให้ฟังครับแล้วพบกันสวัสดีครับ